ไหน ตื่นเร็ว ตื่นเร็วลูกเร็ว8 โมงกว่าแล้ว ออกกำลังกายกินข้าวแล้วไป เร็ว
สิ่งแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเก็บที่นอนก่อนนะครับ เลย โอเคครับ อย่างต่อไปนะครับ ก็เรามา ล้างหน้าแปรงฟันกันก่อนเนาะ เริ่มแรก ไปเลย ก็แปรงฟัน
A few minutes later.
โอเค และนี่คือนะครับอาหารเช้าของผมนะครับ ก็จะมีขนมปังน่าจะเป็นขนมปังเวียดนามนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ และนี่ก็คือ จะถ่ายไง คือ นมนะครับกับซีเรียล แล้วก็ไข่ เนี่ยครับไข่2ลูก ผมจะกินแบบนี้ทุกเช้าอยู่แล้วนะครับ ทุกเช้าเลย คือแม่จะเป็นคนเตรียมให้ครับ ทุกเช้าเลย ยังไม่เคยแบบ แทบจะไม่กินเลยจะกิน ก่อนนี้นะครับ เกมนี้นะครับ ต้องหาศัตรูให้เจอก่อน เดี๋ยว อันนี้คือเหมือนแบบเป็นโดรนเขาไม่รู้ว่าเรียกว่าโดรนหรือเปล่า มันจะหาศัตรูนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกมไปยิงคนอื่น ต้องหาให้เจอก่อน เราต้องไปกู้ระเบิด กรุงศรีอยุธยา นะครับ กรุงศรีแตกแต่เราจะกู้กรุงไทยแทนนะครับ เป็นแก้วไม่เป็นแก้วเฉย เกมยิงปืนของแท้ ยิงให้ดูก่อน เสียงปืนชัดเจนนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าทีมนี้จะโหดใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูสักตัวก่อนนะ อุ้ย ไม่ทันได้ยินใครเลย โดนยิงซะละ
ฉันไม่ได้ฟังก็ยังสงสัยว่ามันจะเป็นจริงๆแน่ๆหรือเป็นเพียงแค่คำขอฉันหน่อยได้ไหม แบบตุ๊กตาหมี ที่ทำให้รู้สึกดีทุกวินาทีที่ได้กอดกันกอดฉันหน่อยได้ไหม จะไม่ทำให้เธอเสียใจ จะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้ เสียน้ำตา ฉันขอสัญญา จะอยู่เคียงข้างเวลาเธอเหงาจะปลอบประโลมเวลาเธอเศร้าจะคอยดูแลเวลาเธอเช้าจะพาเธอบินวนรอบดาวเสาร์ เธอนั้นพูดมาเธอไม่รู้จะกอดใครให้มากกว่าฉันจะดีกว่าเอ้ย แบบตุ๊กตาหมี
วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูผมจนจบคลิปเลย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักวง Ramaguyz นะครับผมไนซ์ไนซ์รามกายนะครับสามารถไปดูผลงานของเราได้ทาง YouTube ทัชยะนะครับชื่อเพลงว่า ไม่ใช่พระเอกกับตุ๊กตาหมีครับแล้วก็ สามารถติดตามช่องทางของผมได้ที่ ไนซ์ไนซ์รามกายนะครับชื่อว่าไนซ์ไนซ์รามกายทางช่องทาง IG Facebook TikTok Twitter ได้ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากเพจรักด้วยนะครับชื่อว่ารามกายครับ บ๊ายบายไปนอนแล้วนะ